ครับวันนี้นะครับเป็นวันดีนะฮะ ดอกหนึ่งกับดอกสองนะครับก็เลยมากราบหลวงปู่เขียนนะครับนะหลังจากที่ ตลาดปิดกันนะฮะแล้วก็โควิดกันนะครับก็เลย ไม่ได้มากราบหลวงปู่เขียนนะวันนี้นะครับพอดีว่างเนาะก็เลย มากราบหลวงปู่เขียนกันมาขอโชคขอลาภยังไงแล้วก็หลวงปู่ ขอโชคขอลาภลูกบ้างเด้อหลวงปู่เด้อ ดูดอกสองเขาเสียงยกช้างสิ ไหวไหมยกขึ้นไหม ยังไงนะขอให้ได้รางวัลเด้อหลวงปู่ช่วยลูกเด้อ นี่ดอกสองก็กำลังกราบหลวงปู่อยู่นะครับ นะฮะ ดอกหนึ่งก็อย่างที่ว่านั่นแหละนะฮะ เก็บคลิปสิครับนะฮะ เสียงเซียมซีแล้ว ยกช้างอีกแล้ว
ไม่ประสบความสำเร็จ ยกไม่ขึ้น
ขึ้นมาเสียงเซียมซีสิ เซียมซีสิ หลวงปู่ ขอให้เบอร์ที่ อนาคตของลูกจะเป็นยังไงขอให้ออกเบอร์นั้นนะหลวงปู่เด้อ ออกยังออกยัง
ขอให้ลูกเจริญเด้อ26
26อยู่ไหนใบเซียมซี
เป็นเต็มตีไม่อ่านแล้ว
ใบเซียมซีเอากล้องถ่ายไป เอากล้องถ่ายไปแล้วไปอ่านที่บ้าน
ขอให้ลูกเจริญเจริญเด้อ
นานเลยไม่ได้มากราบหลวงปู่ ยังไงแล้วก็ลูกยังเคารพนับถือหลวงปู่อยู่เด้อ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภแล้วกัน เนาะ ก็รางวัลที่หนึ่งนะบุญวาสนาลูกคงบ่ถึงกันเนาะหลวงปู่เนาะหรือแล้วแต่หลวงปู่จะกรุณาแล้วกันนะครับถ้าหากว่าได้รางวัลที่หนึ่งก็ดี <laughs> นะครับ วันนี้วันดีครับดอกหนึ่งดอกสองมากราบหลวงปู่เขียนที่วัดสำนักขุนเณรอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรครับหลวงปู่ท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ บนบานศาลกล่าวอะไรได้ทุกอย่างนะครับนะฮะ
ขอให้ลูกปฏิบัติได้ไวๆเด้อปู่เด้อลูกจะมาแก้บน ให้ร่ำให้รวยสักที
กราบยังกราบหลวงปู่หรือยัง
กลับแล้ว
กราบแล้วเหรอ อ่ะตอนนี้ นะฮะ ก็คลิปนี้จะลง YouTube เด้อนะฮะ เอาไปฝากเพื่อนๆนะครับนะฮะเอามาเป็นหลักฐานนะครับว่าดอกหนึ่งดอกสองนะครับได้มากราบหลวงปู่จริงๆนะครับ ครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่คุณ วันที่ 13 เนาะ 13 สิงหาปี 64 ครับผม